ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนประเดิมสนามนัดแรก ที่สนามฝึกซ้อมโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติติมอร์เลสเต การฝึกซ้อมในวันนี้ฟุตุชิอิเคดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นนำทัพติวเข้มท่ามกลางสายฝนเน้นไปที่การทบทวนแทคติกทั้งเกมรุกและเกมรับ รวมถึงจังหวะเล่นลูกตั้งเตะก่อนจะปิดท้ายด้วยการจบสกอร์ ซึ่งใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที สำหรับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกกลุ่ม บี ทีมชาติไทยพบติมอร์เลสเต ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที ถ่ายทอดสดทาง เฟซบุ๊ก ไทยวูแมนฟุตบอล และ YouTube ช้างศึก